และนี่นะคะก็เป็นการขั้นตอนนะคะ การเบิกผลิตภัณฑ์ยูนิออยและยูโปรเฟกค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกกระปุกนะคะ พนักงานจะต้องทำการสแกน QR code นะคะ ของแท้นะคะ จะต้องซีลพลาสติกแน่นหนาแบบนี้นะคะ ไม่ถูกแกะออกตัว QR code นะคะ ก็ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ต้องไม่ถูกขูดขีดหรือว่าลบออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ซื้อกับลูกหนูค่ะ เพราะว่าเบิกจากบริษัทโดยตรงเบิกทุกวันนะคะ ได้ล็อตใหม่ทุกวันค่ะ ท่านใดนะคะที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่ล้าวลงแขนนะคะ ชาปลายนิ้วมือ ปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกล้าวลงขาชาปลายเท้า แนะนำนะคะ 2 ตัวนี้เลยค่ะ ยูโปรเฟกและยูนิออยค่ะ ท่านใดต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าสอบถามข้อมูลก็สามารถที่จะสายด่วนโทรเข้ามาหาลูกหนูตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหนูต้องขอตัวนำผลิตภัณฑ์ยูโปรเฟกและยูนิออยที่เบิกวันนี้นะคะ เตรียมจัดส่งให้กับคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย